กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้เราก็มาเล่นเกม One Punch Man the Strongest อีกแล้วนะครับผมแล้ววันนี้เราจะมาสุ่มของนั่นเองนะฮะเราจะมาสุ่มตัวละครนั่นเองซึ่งผมก็ได้ดองตั๋วมาทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบหกใบนะจริงๆกะว่าจะเอาหนึ่งร้อยห้าสิบใบเลยนะฮะ แต่มันคงไม่ได้แล้วแหละฮะ ผมคิดว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยอาจจะเป็นตัวละคร เอส เอส อาร์ ตัวไหนก็ได้ แต่ตัวที่ผมต้องการที่สุดนั่นก็คืออาชูราคาบุโตะ Tank Top Master และก็ ไม่มีอ่ะมีแค่สองตัวนี้แหละที่ผมต้องการนะครับ แต่ได้ตัวอื่นมาก็ได้อย่างเช่นเมซากะเนี่ยก็ดีนะ จะได้ปลดพลังหน่อย โอเคเดี๋ยวเรากดทีละหนึ่งใบก่อนแล้วกัน ฮะ หนึ่งใบได้ เอส เอส อาร์ ไว้ทุกคน ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ ปีศาจใต้ดินโทษทีไม่ได้อ่าน ปึ๊บทหารพาราไดซ์ ปึ๊บ พวกใต้ดินทรงพลังทรงพลังจริงๆเหรอ โอ้ยไม่ต้องอ่านในพวกนี้นะทุกคน มันเป็นแค่เรื่องน้ำย่อยเฉยๆ จริงๆก็สุ่มมันก็ดีนะ ผมจะได้เอาเศษมันมาอัพด้วย อัพไม่พอได้พลังด้วย โอเคนะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มสิบใบแรกดีกว่า สิบใบแรกไปแล้วครับ มาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้ตัวอะไร ได้ตัวอะไร ตัวอะไร โอ้โห ไม่มีตัวอะไรสักตัวเลยครับทุกคน จริงหรือนี่สิบใบ สิบใบแรกก็แป๊กเลยทุกคน โอ้เจอแต่พวกอะไรไม่รู้ มาต่อสิบใบที่สองครับทุกคน มาแล้วครับตัวละคร เอส เอส อาร์ ควรรอกำลังเสริม อ๋อ รู้แล้วตัวอะไร แม็กสายฟ้าทุกคน โอเค แล้วก็มีไหม มีไหม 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 ไม่มีครับทุกคน เปิดต่ออีกครั้งหนึ่ง จะมีหรือเปล่า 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 แป๊กทุกคน ครั้งที่ เอ่อ จำไม่ได้แล้ว ครั้งที่ ครั้งที่เท่าไหร่ ครั้งที่สี่ โอเค เฮ้ย ทุกคน ออกมาจากเพื่อมาเจอแก เอ่อ น่าดีใจเหลือเกินที่ได้เนี่ย น่าดีใจ โอ้โห ดีใจเหลือเกิน เอ้ย อ่ะ อัพมันหน่อยแล้วกัน อืม คือสี่ดาวไปเลย เออ ได้เศษออกมาทั้งทีทุกคน อืม อัพมันถึงสี่ดาวแล้ว จบ พอใจแล้วยังก็ไม่ต้องออกอีกนะ <laughs> กุลี เออ ต่อ โอเค อะไรครับ ไหนครับ ไหนครับ มีไหม ไม่มีนะ แป๊กครับทุกคน รอบที่เท่าไหร่ไม่รู้นะจำไม่ได้ละ อ่า ฉันก็แค่ทำไปเพื่อความยุติธรรมเพียงเท่านั้น อ๋อ หน้ากากหวานครับทุกคน ก็ดีนะจะได้เศษมัน เออ น่าจะทำขึ้นหกดาวแล้วตอนเนี้ย <laughs> มาอีกต่อ มาต่อครับ ตัวอะไรครับ จงติดตาม โอ้โห ราชาน่านฟ้า มาทำไม โอ้ ทำไม ชนะป้า ต่อครับอีกสิบใบครับทุกคน มันขึ้นโหลดแบบนี้ ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันเป็นผลงานชิ้นเอก ที่ไม่เคยมีมาก่อน ตัวอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน โจเซ่ ผมเพิ่งได้ทุกคน เขาได้กันยกเซิร์ฟแล้วมั้ง ผมเพิ่งกำลังได้ โอ้โห แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เออ ก็ดีอยู่ทุกคน ต่อเลย ไป อีกสิบใบ มาละ อีกแล้ว มันมาอีกแล้วทุกคน ตอนแรกอะผมกะว่าจะอัพมันให้ขึ้นห้าดาวเลยเว้ยเจ้าตัวเนี้ย ตัวเนี้ย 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 ทุกคน กะว่าจะอัพให้มันขึ้นห้าดาวไปเลย เอาเป็นว่าเรามาท่องนะโมดีกว่า โอมรึกกึยมรึกกึยมรึกกึยเพียง ได้ตัวอะไรครับ ตัวอะไรครับ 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 ไม่มีเลยครับทุกคน โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะครับ ครั้งแรกก็ต้องแป๊กเป็นธรรมดาครับ ครั้งที่สองต่อมาแล้ว ได้ตัวอะไร อู้หูอาหารมาแล้ว
来なさいあんたたち。
อืม มอสกิโต้ตัว
食べこたジュース。
ตกเมตาไปแล้วเองอ่ะ โอเค ต่ออีกครับ มาแล้วตัวอะไร ไปสิ พวกเราไปลองพิสูจน์ อ๋อ บูไฟครับ ไม่มีอะไรนะทุกคน บูไฟมันก็ไม่ได้ใช้งานอยู่แล้วนะ เฮ้ย มาอีกตัวแล้ว แชมป์วันนี้ โอเค น่าดีใจเหลือเกินที่ได้มาเนี่ย ต่ออีกครับ เผื่อได้อีก งึบ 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 โอ้โห อีกครั้งหนึ่งครับผม ครั้งสุดท้ายแล้วตอนนี้ เคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบ มาเพื่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> แล้วตบมือเพื่ออะไรเนี่ย โอ้โห ทุกคน ผมจะบอกอะไรสักอย่างนะ ที่เป็นความลับสุดยอดมากๆเลย ดูนะฮะ ผมจะทำมันขึ้นหกดาวละ และผม ใช้เศษสากลฮีโร่ในการแลก ให้มันได้ห้าสิบอันละ และมันได้อีกตัวหนึ่ง ไม่น่าใช้เศษสากลเลย โอ้โห จบแล้ว ไม่น่าใช้เศษสากลเลย โอ้โห ไม่เป็นไรทุกคน โคตรเสียดายเลยอ่ะ โอ้โห เสียดายมาก อ่า โอ้โห ไม่เป็นไรนะทุกคน เดี๋ยวเรากดสุ่มตรงนี้ อีกสักสี่ห้ารอบแล้วกัน เงียบ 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 เงียบเงียบเงียบอ่าตัวอะไร ด้วยความยินดี เออ ตัวนี้ก็อยากได้เหมือนกันนักมายากลตัวใหม่เลย มาต่ออีกครั้งหนึ่งครับ เอ้ยไม่ใช่มนุษย์โลกที่แท้จริง พวกแกมันของแก๊เอ้ย ของแก๊ที่ไหน ของเก๊เออ ต่ออีกรอบหนึ่งครับ ฉันก็แค่ทำแค่กันมาอีกแล้วนะทุกคน อะไรวะเนี่ย นี่ไก่จะทำให้ขึ้นเจ็ดดาวเลยเหรอฮะฮะ โอ้โห มาซิเตอร์โกมาอีกแล้วทุกคน รอบนี้รอบสุดท้ายละสุดท้ายละ มา ได้อะไรไม่รู้เว้ย ปึ๊บปึ๊บเอ้ย ของทอง ไม่ว่าแกจะเป็นใครก็ไม่สามารถหนี โอ้โหย ก็นึกว่าจะเป็นตัวอะไร ผมก็หวังอะตอมิก ไม่งั้นก็ทัตสึมากิ แต่ โอ้โห ไอ้คำพูดนี้ จำได้ติด จำได้ติดหูเลยว่ามันก็คือโซนิก โอ้โห โอ้โห เอามาทำไม โอ้โห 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 ลองไปดูแชทโลกดีกว่า <laughs> ทุกคนดู ดูดิ ดู ดูสิ่งที่เขาพิมพ์ โอ้โห แบบ แหม อันนี้ก็แบบ พยายามทำไม่ได้ ดู เอส เอส อาร์ คุณ เอส เอส อาร์ ยังงงครับทุกคน <laughs> ยังงง นี่คิดจะสุ่มแต่กันนี้เลยเหรอ นี่ก็แบบเป็นกำลังใจให้ เอส เอส อาร์ อะไรของมันฮะ นี่เล่นเซิร์ฟไทยจริงเปล่า <laughs> เลเวลเจ็ดสิบ เลเวลเจ็ดสิบที่ไม่มีกิล มาได้เลยครับ อ๋อ อันนี้เขาขอรับกิลนี่หว่า เออ เอาง่ายๆนะทุกคน ขนาดแชทโลกยังดูถูกผม เกลือตลอดนะทุกคน ช่องนี้มีแต่คำว่าเกลือนะฮะ ทำขึ้นสี่ดาวได้เลยนะเนี่ย สี่ดาวได้เลย เอ้ย สรุปว่าก็ นะฮะ ไอ้สองตัวเนี้ย ตัวที่ไม่อยากได้แต่นั้นได้เฉยเลยนะทุกคน คือผมจะบอกให้ว่าผมหวังตัวอะไร ผมหวังสองตัวนี้ หวังว่าจะได้สักตัวหนึ่ง คือผมคิดว่าหวัง หวังว่าจะได้สักตัวหนึ่ง ถ้าได้ซัด ถ้าได้ทัตสึมากิ ก็จะเอามาแทนคุบุกิ แต่ถ้าผมได้อะตอมิก ผมก็จะเอามาแทนโกลเด้นบอท สรุปได้เป็นโซนิกจ้า <laughs> เฮ้ย ไม่น่าขำมาสักนิด โอเคนะครับ เอาเป็นว่า <laughs> คลิปนี้ก็เกลือตามเคยนะทุกคน ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม เพื่อไม่พลาดคลิปอื่นๆนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เป็นเท่านี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็หากใครอยากให้ผมสุ่มกาชาใหม่อีกครั้งเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ไป เอ้ยไม่ใช่คอมเมนต์นะทุกคน คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ